ปล่อยใจเราไหลไปกับความทุกข์ทำไม ในเมื่อปกติของชีวิตเนี่ยมันก็พร้อมจะไหลไปกับความทุกข์อยู่แล้ว แม่ว่าเราไม่ควรปล่อยวันแต่ละวันของเราไปกับความทุกข์นะ เด็ดความทุกข์มันออกไปเนี่ยเหมือนเด็ดใบไม้เนี่ย ทำอะไรไม่มีอะไรทำก็ มาเด็ดใบเหลือง เด็ดใบเหลืองให้กับแตงกวา เนี่ยแปลงแตงกวาเห็นไหมเนี่ย มาเด็ดใบเหลืองให้กับแตงกวา เหมือนเด็ดความทุกข์ออกไปน่ะ แม่ไม่เอานะแม่ไม่ให้เวลากับความทุกข์หรอก ไม่รู้จะไปให้เวลากับความทุกข์ทำไม ความทุกข์น่ะมันพร้อมจะทุกข์อยู่แล้ว ถ้าเราไปให้เวลากับมันน่ะ มันก็ย่ำยีใจเราสิความทุกข์นั่นน่ะ มันก็ขึ้นมาขี่คอเหยียบความรู้สึกเราสิ เนี่ย อันไหนมันไม่ดีเอามันทิ้งไปในชีวิตน่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องสมใจสมหวังหรอก ชีวิตมันเป็นเวรเป็นกรรมมันมีเรื่องของเวรกรรมมันมีเรื่องของกรรมปัจจุบันน่ะทำดีหรือยัง ถ้าเราคิดว่าเรามีเวรกรรมเยอะอะเราต้องทำกรรมปัจจุบันเยอะๆให้มันดีๆเราไม่ต้องสมใจสมหวังทุกอย่างหรอกสมหวังมันก็ทำให้เราเอาแต่ใจตัวเอง มองเห็นตรงไหนมันเป็นประโยชน์เราก็ทำไป ให้แม่ไปอยู่กับความทุกข์แม่ไม่เอาหรอกเพราะความทุกข์มันก็เป็นเรื่องของ ปวดหัวปวดท้องอย่างนี้ก็พอ แต่ให้ทุกข์กับคนน่ะเหรอ รับรู้แก้ปัญหาแล้วก็วางรับรู้แก้ปัญหาแล้วก็วาง ให้มันมาแบกคนคนนั้นไม่รักฉันคนนี้ไม่รักฉันแม่ไม่เอาหรอก เขาไม่จำเป็นต้องรู้จักเราทั้งหมดหรอกเขาไม่จำเป็นต้องเข้าใจเราทั้งหมดหรอก เนี่ย เด็ดมันออกไป อะไรต่ออะไรเนี่ยที่ไม่ดีเนี่ยเด็ดมันออกไปเนี่ย เนี่ยรังสรรค์ เรามีหน้าที่รังสรรค์สิ่งรอบๆตัวเราอะเมื่อใจเมื่อใจเรามันรกนะลุกขึ้นมาเลยสะบัดตัวลุกขึ้นมาทำความสะอาดให้กับ อะไรที่มันอยู่รอบๆตัวเราอะ ประเดี๋ยวเราเห็นมันโล่งนะเราจะลืมไปเลยในความทุกข์เมื่อกี้ เพราะเราไม่ไปให้ค่ากับมันไง ให้ค่าเพราะอะไรรู้ไหม ให้ค่าเพราะว่า ทำกับฉันทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้ ฉันผิดอะไรฉันผิดตรงไหนทำไมทำอย่างนี้ มันมีแต่ความเป็นฉันเป็นฉันนะเป็นตัวเองอ่ะ มันมีแต่ความเป็นตัวเองหมดเลยเนี่ย มันไปให้ค่ากับตัวเองหมดเลยเนี่ย เนี่ยหาเนี่ย หาเนี่ยใบเหลืองเนี่ย เนี่ยหาใบเหลืองไปเรื่อยๆไม่หาหรอกคนนู้นอย่างนั้นคนนั้นอย่างนี้ ไปหาทำไมอ่ะ หาความอะไรไม่ดีก็เด็ดทิ้งไปเด็ดความรู้สึกของเราเนี่ยเด็ดเก่งๆ ถ้าเราจมเก่งๆนะก็จมเก่ง ทุกนานทุกไม่ออกไปสักทีจมอยู่อย่างนั้นน่ะ มันเปล่าประโยชน์จริงๆนะ เรารู้ว่าเออเรากลับมาจาก ไปหาหมอนวดมากลับมามันจะง่วงอะ หลับตามันไม่หลับหรอกแม่เป็นคนไม่นอนกลางวันหลับหลับตาสักครึ่งชั่วโมงหลับตาไปจิตไม่หลับก็ไม่เป็นไร มันเป็นคนที่นอนกลางวันไม่เป็น ก็พักสายตาไป เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะพักทำไมเนี่ยเนี่ยมันเป็นผักกลางมุ้งเนี่ยมันเป็นผักกลางมุ้ง เดี๋ยวฝนตกเอ๊ะถ้าเราอ้างว่าฝนตกมันก็ไม่มาอีกฝนตกเราก็อยู่ได้ทำได้เนี่ยมันอยู่ในมุ้งไง คืออะไรก็ตามมาที่เรามองว่ามันเป็นอุปสรรคมันเป็นอุปสรรคหมดแหละ นู่นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อย่าฝึกเป็นคนที่เก็บอะไรเขาเรียกว่า ซึมซับ ทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ย ซึมซับทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยแล้วก็หัวใจเราก็ไม่ไหวหัวใจเราก็แปดเปื้อนหัวใจแล้วก็ เลอะเทอะเปรอะไปด้วยความรู้สึกลบๆอ่ะ อย่าไปให้เรื่องลบๆร้ายๆมันมาหมุนอยู่รอบๆตัวมันไม่ work ให้มันเป็นแต่เรื่องดีๆนะคนดีแม่ให้กำลังใจนะคะ